วันนี้เราก็จะมาทดสอบเครื่องมือ P-TYM 021 กับเจ้ารถจักรยานยนต์ Honda MONKEY นี้เราก็เข้าไปที่เมนู อย่างถ้าเข้าตรวจสอบถ้าเอาแบบง่ายๆเลยก็ไปที่โหมดแล้วก็เข้าที่ auto scan ได้เลย ก็จะมีขึ้นมา Write Data ต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็จะเป็น Write Data ข้อมูลต่างๆ การทำงานของ เซ็นเซอร์ต่างๆ มีทั้งหมด 9 หน้า อ่านโค้ดความผิดพลาดต่างๆ ไม่มี มันก็ไม่มี นี่จะเป็นโปรแกรม พิเศษ สำหรับรีเซ็ตกล่อง เราสามารถถ้าเครื่องเดินไม่นิ่งเราสามารถรีเซ็ตมัน นี่ก็เป็นในกรณี ที่ว่าเรา หรือพวก ชุดเร่งชุดอะไรออกแล้ว มันกลับมาเดินไม่นิ่งให้เราเข้าไปทำการรีเซ็ตแล้วมันจะหายครับ ในกรณีที่ว่า เซ็นเซอร์มันหน่วยความจำมันยังจำอยู่ เรียบร้อย กับ Honda MONKEY